สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนากันและราศีกัน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเนื่องจากเป็นงานภาพรวม มาเริ่มกันที่เรื่องการงานก่อน งานชาวกันที่ว่างงานนะคะ คนที่ว่างงานเนี่ยผู้อ่านเข้าใจว่าคุณมีความเครียดนะ ช่วงนี้ภาวะเครียดขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าคุณมีภาระเยอะถึงแม้ว่าช่วงนี้เราไม่ได้ทำงานแต่ภาระที่เราต้องรับผิดชอบหรือค่าใช้จ่ายต่างๆมันยังคงมีอยู่แต่รายรับของเรามันลดลงทำให้คุณเกิดความเครียดเครียดมากๆเลยแล้วก็เหนื่อยด้วยนะไปสมัครงานที่ไหนก็เจอที่แบบเคี้ยวๆทั้งนั้นเลยองค์กรนั้นๆหรือบริษัทนั้นๆค่อนข้างเคี่ยวแล้วก็มีข้อจำกัดเยอะแล้วก็ตั้งกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายเลยถามว่าได้ไหมมีเกณฑ์ได้ค่ะแต่มันจะต้องแลกมากับความเหนื่อยที่มันเหนื่อยผิดปกติเหนื่อยมากกว่าปกติที่เราเคยเคยเหนื่อยมาเนอะสำหรับท่านที่ว่างงานนะคะส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยไพ่ดีมากๆเลย The Sun กับหนึ่งเหรียญมาคู่กันแบบนี้คุณจะประสบความสำเร็จค่ะโชติช่วงชัชวาลเบิกบานหฤทัยมีโชคลาภมีเงินมีทองมีกำไรมีรายได้เข้ามาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้รับรายได้ที่น่าพอใจมีทั้งรายได้ที่มาจากการทำงานของเราอันนี้คือหลักๆอยู่แล้วแหละแล้วก็อาจจะมีโชคลาภลอยโชคแบบฟลุกๆไม่คาดฝันเข้ามาด้วยงานจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆผู้อ่านมองว่าสองดาบใบนี้เล็กน้อยมากเลยจะมีคนแบบนี้มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราไปซะทั้งหมดคนคอยขัดความรู้สึกขัดมุมมองเราขัดทัศนคติเราความเห็นไม่ตรงกับเราเราเสนออย่างหนึ่งเขาจะเอาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้วมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จก็ได้รับค่าตอบแทนที่ยอดเยี่ยมมากเลยชาวกันเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะคุณเป็นคนธาตุดินเป็นผู้ที่แบกรับอะไรอะไรของใครๆเอาไว้ในการทำงานของคุณเนี่ยมันจะมีคำพูดมีข้อขัดแย้งมีภาระของคนอื่นๆที่ตกมาถึงคุณที่คุณจะต้องเก็บมาคิดเก็บมาเครียดหรือเก็บมาแก้ปัญหาอะไรต่างๆมากมายเลยบางท่านไม่สบายใจเพราะมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าการทะเลาะเนี้ยมันเป็นการแบบเล็กๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความอดทนของคุณมันทำให้คุณสำเร็จได้แล้วก็สำเร็จได้อย่างดีมากๆเลยให้ตัวตนของคุณอ่ะมันโอเคมากอ่ะจะมีโชคลาภมีความสำเร็จเข้ามาแน่นอนนะคะต่อไปคนที่ทำอาชีพข้าราชการก็ไพ่ดีไม่แพ้กับอาชีพอิสระเลยนะเป็นไพ่ที่แบบบรรลือโลกจริงๆนะท่านมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะผู้อ่านไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดมันจะเป็นยังไงแต่คุณมีโอกาสสูงที่จะได้ไปต่างประเทศหรือไม่ก็ไปจังหวัดที่ไกลๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ภาคแล้วล่ะมันข้ามภาคแล้วจากเหนือลงใต้จากใต้สู่อีสาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายก็ได้แต่การโยกย้ายของคุณเนี่ยเป็นการโยกย้ายที่ส่งผลดีขึ้น เอ่อเหมือนกับว่าไปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม ค่าตอบแทนก็ดีกว่าเดิม ความมั่นคงก็สูงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีทีมงานที่ดี มีลูกน้องบริวารที่ดี หรือมีโอกาสได้พบเพื่อนร่วมงานใหม่ ได้ไปร่วมงานกับนายใหม่ หรือได้ลูกน้องเข้ามาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นนายเป็นเพื่อนเป็นลูกน้องเป็นบริวารต่างก็ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีทำให้คุณได้เป็นไพ่สองใบนี้ในที่สุด ไพ่ The World คือไพ่ใบสุดท้ายในสำรับที่มีอยู่ เจ็ดสิบแปด ใบ นี่คือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ คือมันสูงสุดแล้ว มันจบที่ The World แล้วนะคะ The Wheel คือกงล้อมหาโชค กงล้อมหาลาภ กงล้อแห่งโชคชะตา จะหมุนไปทางไหนนะคะ ไปดีก็ได้ ไปร้ายก็ได้ แล้วแต่ชะตาของแต่ละคน แต่ว่าต่อจาก The Wheel คุณได้เป็น The World นะคะ มันหมุนมาสู่สิ่งที่ดีและสิ่งที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นผู้อ่านก็จะตีความไปเลยว่าชาวกันที่รับข้าราชการหรือมีเงินเดือนประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี คิดอ่านจะทำอะไรก็สำเร็จ จะไปคุยกับนายไปคุยกับใครก็สำเร็จ ไปติดต่ออะไรก็สำเร็จ มันมีความเหนื่อยอยู่บ้าง เพราะว่าคุณได้ไพ่ขุนศึกไพ่ของคนอดทนต่อสู้ขยันขันแข็ง แล้วก็มานะสูงมาก ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้ออะไร เพราะเขาเป็นขุนศึกต้องออกรบใช่ไหม แล้วก็เป็นไพ่ของการเดินทางได้ด้วย เป็นไพ่ของการต่างประเทศได้ด้วยนะคะ มันจะเหนื่อยแต่มันสำเร็จได้เป็นอย่างดี สามใบที่เหลือเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆเลย ไม่แพ้อาชีพอิสระเลย นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องการเงินบ้างนะคะ ไพ่ดีๆออกมาหลายใบแล้ว เป็นไพ่ใหญ่ซะด้วยนะคะ ไพ่โชคลาภก็มา ไพ่มั่นคงก็มา ไพ่โด่งดังก็มา ไพ่สำเร็จก็มา ไพ่อุดมสมบูรณ์ก็มา มามาเลย ดูว่าการเงินจะเหลือไพ่อะไรออกมานะสำหรับชาวลัคนากันและราศีกันนะคะ ในช่วงพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี้การเงินของกันเป็นไงบ้างคะ ว้าว ได้ไพ่ Devil ค่ะ ไพ่ Devil เป็นไพ่ของคนมีเงินนะ มีเงินแต่ว่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เป็นคนมือเต๋อ เป็นคนใจใหญ่ หน้าใหญ่ใจโต ใครมาขอความช่วยเหลือช่วยหมด คนอาจจะเป็นสายเปย์มากเป็นพิเศษสำหรับช่วงนี้ หมดไปกับแฟน กับสามีภรรยา หรือกับลูกกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ อ่ามีไพ่ครอบครัวเข้ามา หมดไปกับสามีภรรยา แล้วก็คนในครอบครัวดูแลลูกหลานอะไรก็ว่าไป ตรงนี้จะใช้จ่ายตรงนี้เยอะมากเป็นพิเศษ ใครที่โสดๆนะคะ เราก็มีครอบครัวเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่เราไม่มีครอบครัวนะ ครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลูกหลานอะไรที่อยู่ในบ้านเรานั่นแหละนะคะ ก็จะหมดไปกับตรงนี้ หรือบางท่านอยากจะต่อเติมบ้าน อยากจะดัดแปลงรีโนเวทตกแต่งบ้านเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะหมดเงินไปกับตรงนี้ อย่างขึ้นอยู่ในบ้านหมดเลยนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านบางอย่างคุณอาจจะมีความรู้สึกมันเก่าแล้ว มองเห็นซ้ำๆซากๆน่าเบื่อจัง อยากจะเปลี่ยนมุมใหม่ เอาโซฟาตัวนี้ออก เอาโซฟาตัวใหม่มาตั้ง หรือเพิ่มแจกันดอกไม้ เพิ่มมุมจัดสวนอะไรก็ว่าไป ทำนองนั้นนะคะ การเงินคุณจะออกไปเนี่ยใช้ไปกับคนในครอบครัว กับลูกกับหลาน บางท่านมีบุตรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนฝูงที่สนิทสนิทกันจริงๆนะความรักของชาวลัคนากันราศีกันขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดค่ะไพ่สิบไม้ว้าวพูดในแง่ของความรู้สึกเนี่ยมันคือความรู้สึกว่ามันมันแบกอะไรเอาไว้ก็ไม่รู้เป็นความหนักๆนะคะเป็นความคิดมากก็ได้ความเครียดความอึดอัดก็ได้นะคะแต่ถ้ามองในแง่ของการทำงานคุณเป็นคนที่ทำงานหนักมากแล้วก็ทำทุกอย่างเลยที่ขวางหน้าอะไรที่เป็นงานที่คุณทำได้คุณทำหมดเลยนะคะเป็นคนมุ่งมั่นในในการทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากกำลังที่จะได้เจอคนรักในอุดมคติของคุณเจอรักที่พอเจอแล้วคือความเข้าใจเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเป็นรักที่คุณทวินหาพบรักแน่นอนค่ะในงานเลี้ยงก็ได้ในการทำงานในการไปเดินทางเอ้ยในการเดินทางไปทำงานนะคะหรืองานเลี้ยงสังสรรค์งานปาร์ตี้หรือเพื่อนแนะนำเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกต่อหนึ่งอะไรก็ได้อาจจะตกลงปลงใจคบเป็นแฟนเลยมีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานได้ด้วยนะแต่อาจจะเป็นงานแต่งเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นเฉพาะคนสนิทไม่ต้องเอิกกระเริกใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะคะขออีกหนึ่งใบสำหรับความรักคนโสด เครียดล่ะทำไมเครียดล่ะเครียดกับหนักนะคะต้องตีความหมายเพิ่มแล้วล่ะถ้าอย่างนี้ผู้อ่านมองว่าชาวกันมีโอกาสที่จะได้พบรักที่ดีมากๆเลยด้วยอยู่ที่ว่าชาวกันจะมัวแต่ทำงานหรือเปล่ามัวแต่ทำงานทุ่มเทให้กับเรื่องงานมากจนเกินไปจนไม่มองดูใครหรือเปล่านะคะแล้วพอเลิกงานกลับมาเนี่ย ก็มาเหงาอยู่คนเดียวอยู่ที่ห้องอยู่ที่คอนโดแล้วมานอนก่ายหน้าผากว่าทำไมฉันไม่มีแฟนสักทีทำไมไม่มีใครเข้ามาฉันอยากจะมีโมเมนต์แบบอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยก็มานอนเครียดนอนเหงาอยู่คนเดียวแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะคุณก็มัวแต่ทำงานก็เลยมองไม่เห็นคนที่เขาแบบพร้อมที่จะเข้ามาหรือบางท่านแอบปลื้มเพื่อนร่วมงานแอบรักเพื่อนสนิทหรือแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะก็เลยออกแนวกลัดกลุ้มอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะทีนี้มาดูคนที่มีคู่ค่ะ ราชาถ้วยค่ะว้าวราชินีพระจันทร์ระมัดระวังรักซ้อนนะคะบางทีเราไม่ได้ไปทำอะไรหรอกแต่อาจจะมีคนอื่นที่แอบชอบเราหรือแอบชอบแฟนเราอันนี้ไม่ได้พูดให้ระแวงแคลงใจกันนะแค่พูดไปตามไพ่นะคะเพราะว่ามันก็มีเดวิลเข้ามาก่อนหน้านี้มีราชาถ้วยแล้วก็มีไพ่เอ่อ The High Priestess แต่เราจะไปแปลในแง่นั้นอย่างเดียวก็ไม่ยุติธรรมกับไพ่นะคะเพราะว่าไพ่สองใบนี้สื่อถึงความรักที่รักแบบมาจากก้นบึ้งของหัวใจอะช่วงนี้รักก็รักมากหลงก็หลงมากนะคะหลงคนรักทุ่มเทให้ตลอดตามใจทุกอย่างอยากจะได้อะไรฉันทำให้เธอหมด <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะนะผู้อ่านขอใช้ความหมายนี้ดีกว่าขออีกสองใบสำหรับคนมีคู่นะคะ แปดไม้ค่ะรักหึงตามส่องตามเช็คตามตลอดแหละไม่ยอมให้คลาดสายตาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะนี่ไหมเห็นไหมบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันแต่ไม่เคยละสายตาตามเช็คตามจี้โทรตามเช็คไทม์ไลน์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคร่าวๆประมาณนี้นะคะอาจจะมีคำทำนายที่ไม่ถูกใจเพื่อนๆบ้างอันนี้ผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมการฝากกดไลค์กดติดตามธัญทาโร่ไว้ด้วยนะลาไปแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะ